ขอแสดงความยินดีกับยายลอม ถูกคนเดียว สิบแปด ล้าน ยืนมือสั่นขาสั่นบนโรงพัก อยู่จังหวัดนี้อีกแล้ว ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข หนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์ รางวัลเลขหน้าสามตัว สองหกหนึ่งสามแปดสี่ รางวัลเลขท้ายสามตัว เจ็ดแปดศูนย์ ศูนย์หกหก และรางวัลเลขท้ายสองตัว หกสอง ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัล อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด สิบแปด ล้านเหนาะๆ โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า เฮียชิดห้างทองรุ่งสิริ ขอแสดงความยินดีกับคุณยายพรรัตน์บุญสุข หรือยายลอม อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี บ้านโนนสวรรค์ หมู่ที่เก้า อำเภอเมือง ตำบลโนนรัง จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เป็นจำนวน สาม ใบ รับเงินไป สิบแปด ล้านบาท ปกติคุณยายเป็นคนชอบทำบุญเป็นประจำอยู่แล้วครับ